หมอสายตาหรือนักทัศนมาตรเป็นอาชีพที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพดวงตาของประชาชน โดยไม่ต้องอาศัยการผ่าตัดหรือการใช้ยา หน้าที่หลักของหมอสายตาคือการตรวจวินิจฉัยและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและมีสุขภาพดวงตาที่ดี กระบวนการทำงานของหมอสายตาเริ่มต้นด้วยการตรวจประเมินสายตาอย่างละเอียด โดยใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทันสมัย เช่น เครื่องวัดสายตา เครื่องตรวจจอประสาทตา เป็นต้น จากนั้นจะนำผลการตรวจมาวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุของปัญหาสายตาและความผิดปกติต่างๆของดวงตา เมื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้ว หมอสายตาจะให้คำแนะนำในการดูแลรักษาดวงตาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการสั่งจ่ายแว่นสายตาหรือเลนส์สัมผัส การฝึกบริหารกล้ามเนื้อตา หรือแนะนำวิธีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อลดความเสี่ยงต่อปัญหาสายตา นอกจากนี้หมอสายตายังมีบทบาทในการให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยหลังการผ่าตัดตาต่างๆ เพื่อให้การฟื้นฟูสภาพดวงตาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ความสำคัญของหมอสายตาคือการช่วยป้องกันและชะลอความเสื่อมของสายตา ซึ่งนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้ที่มีปัญหาสายตาและได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีจากหมอสายตา จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งส่งผลดีต่อการใช้ชีวิตประจำวันอีกด้วย หมอสายตาจึงถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการมองเห็นที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของดวงตา โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการประเมินวินิจฉัยและให้คำแนะนำที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การเข้ารับการตรวจสายตากับหมอสายตาอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถดูแลรักษาสุขภาพดวงตาได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที แนะนำคลินิกหมอสายตาอุทัยธานี Optiker เชิญเข้ามาใช้บริการได้นะคะ